วันสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ผู้ใหญ่เกาหลีใต้ยอมหยุดเพื่ออนาคตของเด็ก นี่คือการสอบซูนึง วันสอบเข้ามหาวิทยาลัยเกาหลีใต้ที่มีโอกาสเพียงครั้งเดียว และผู้ใหญ่ทุกคนยอมหยุดทุกอย่างเพื่อให้วันสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตเด็กผ่านไปได้ด้วยดี ที่เราอยากให้คุณฟังไว้
It's the day of C SAT, also known as Suneung, an annual state-administered
เกาหลีใต้กำหนดให้ทุกวันพฤหัสบดีกลางเดือนพฤศจิกายน คือวันสอบซูนึง การสอบวัดระดับเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย อย่างที่ทุกคนรู้ การศึกษา หน้าที่การงาน และคุณสมบัติที่เพียบพร้อม คืออาวุธสำคัญที่อาจเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ และด่านแรกก็คือมหาวิทยาลัยที่ดี เกาหลีใต้จึงขึ้นชื่อเรื่องการเรียนหนัก เช้าอ่านหนังสือไปโรงเรียน บ่ายอ่านหนังสือ เย็นเรียนพิเศษ กลับบ้านมาอ่านหนังสือ อยู่ตลอดเวลาจนกว่าวันสอบจะมาถึง เด็กบางคนสอบกัน สี่ถึงห้า รอบ เพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่หวังให้ได้ และผู้ใหญ่ก็รับรู้ถึงแรงกดดันนี้ ทุกปีเมื่อวันสอบมาถึง พวกเขาจึงเลือกหยุดทุกอย่าง ทุกบริษัทหรือห้างร้านต่างๆ พากันปิดหรือเลื่อนเวลาทำการ เครื่องบินจะหยุดขึ้นลงในช่วงสอบฟัง รถไฟฟ้าจะเปิดบริการเร็วขึ้นเพื่อให้เด็กๆเดินทางอย่างสะดวก รวมถึงคุณลุงแท็กซี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานพิเศษที่มีรถติดไซเรน ก็พร้อม standby อำนวยความสะดวกให้กับเหล่านักเรียนที่ต้องไปสนามสอบ วันนั้นเกาหลีใต้ไม่ได้หยุดเพราะกลัวเด็กพลาด แต่เพราะเชื่อว่าความพยายามของเด็กคนหนึ่งมีค่าพอให้ทั้งประเทศหยุดเพื่อพวกเขา